สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาปริศนาคกุลนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มมดงานนะคะ ผลงานที่ส่งเข้ามานะคะ ก็คือกลุ่มมดงานของเราเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มจิตอาสาในจังหวัดเชียงใหม่ที่ปัจจุบันมีเครือข่ายมากกว่า 100 คนทั่วจังหวัดค่ะ ซึ่งโครงการของเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต้นยางนาค่ะ โดยพวกเราเนี่ยก็ได้เริ่มจากการเขียนโครงการเข้าไปที่สำนักนายกนะคะ เมื่อได้รับทุนแล้วเนี่ยแล้วก็ทำร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็กรมป่าไม้แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ในพื้นที่เพื่อที่ในการตรวจสุขภาพต้นยางนา การกำจัดกาฝาก แล้วก็อบรมเยาวชนในพื้นที่เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะมีแผนการดำเนินการโครงการต่อไปในอนาคตอีกค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ แล้วก็เป็นเหมือนรางวัลให้กับพวกเรานะคะ ที่เราได้ทำจิตอาสา แล้วก็พวกเราเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับรางวัลในปีนี้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะ ที่มีผลงานมีความสามารถ แล้วก็มีโครงการดีๆ หรือว่าเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนนะคะ ที่มีความสามารถแล้วก็ทำสิ่งดีๆอยู่เนี่ยอาจจะเขียนเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพื่อให้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยค่ะ